อย่าทำประเทศเจ๊งนะครับดิจิตอลนะครับ 10,000 บาทของพรรคเพื่อไทยก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าตอนนี้นะครับก็กระแสเรื่องของเงินดิจิตอล 10,000 บาทนะครับก็ออกมาการพูดถึงก็อย่างที่บอกว่ามีคนมาวิพากษ์วิจารณ์หลายแง่หลายมุมเรื่องว่าเอ้ยมันจะเอาเงินจากไหนนะครับที่แน่ๆตอนนี้มันมีคำถามว่าเอ๊ะเอาเงินมาจากไหนในคลังมีเงินหรือยังไงเพราะว่าตอนนี้ก็ต้องดูนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าพรรคนะครับที่เข้ามาร่วมรัฐบาลตอนนี้นะครับเข้าพรรคที่ร่วมรัฐบาลตอนนี้นะครับเมื่อตอนหาเสียงเนี่ยก็จะมาพูดถึงเงินดิจิตอล 10,000 บาทเนี่ยนะครับมาวิพากษ์วิจารณ์เงินดิจิตอล 10,000 บาทเนี่ย ทั้งนั้นเลยนะครับพรรคที่มาร่วมรัฐบาลตอนนี้นะครับพรรคที่เป็นขั้วรัฐบาลเดิมนะแต่ตอนนี้นะครับ กลับมาจับมือแล้วทางพรรคเพื่อไทยออกมาพูดถึงเรื่องของเงินดิจิตอล 10,000 บาทเอ๊ะ คนเหล่านี้ไม่ออกมาคัดค้านไม่ออกมาพูดไม่ออกมาอะไรเลย มันยังไงนะ แล้วก็คงจะต้องเรียกว่ามาลองดูกันนะครับว่าสุดท้ายแล้วเงินดิจิตอล 10,000 บาทนะครับทางพรรคเพื่อไทยเองเนี่ยจะทำสำเร็จหรือเปล่านะครับทำสำเร็จหรือเปล่าที่แน่นอนครับว่าประชาชนก็หวังอยากจะให้ทำสำเร็จแต่ที่อย่างที่ผมบอกว่าผมเคยทำคลิปเรื่องของเกี่ยวกับเงินดิจิตอลเอาไว้แล้วว่า ตัวเงินดิจิตอลเองเนี่ยสำหรับผมไม่ฟันธงนะครับว่าจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จเพราะผมก็คิดว่าถ้ามันสามารถจะทำนะมันก็สามารถทำได้แต่ปัญหาคือ1จะเอาเงินจากไหนมาอันเนี้ยนะครับก็พรรคเพื่อไทยเองเขาก็สามารถมีความสามารถอยู่แล้วเขาก็น่าจะเอามาได้2ก็คือว่าการบริหารจัดการหลังจากที่เสร็จแล้วนะครับหลังจากที่เงินดิจิตอลเสร็จแล้วอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของระบบต่างๆที่เงื่อนไขต่างๆเกี่ยวกับร้านค้าเนี่ยมันจะยังไงเหตุผลเพราะว่าอย่าลืมนะครับเงินดิจิตอล 10,000 บาทมันไม่เหมือนกับเงินที่เป็นเงินคนละครึ่งหรือเงินที่เราสามารถเอาไปใช้จ่ายได้เลยคือเอาจากมันนี้ไปใช้ที่นู่นได้เลยแต่เงินดิจิตอลเนี่ยมันจะต้องไปใช้ดิจิตอลกับดิจิตอลแล้วเรื่องของ อย่าลืมนะครับว่า วันนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าร้านค้าต่างๆนะครับร้านค้าต่างๆเนี่ยนะครับเวลาที่เขาขายของเขาก็เอากำไรและเอากำไรเนี่ยนะครับ ไปจ่ายอะไรครับค่าน้ำค่าไฟค่าบ้านค่ารถค่าผ่อนรถผ่อนบ้านนะครับค่าลูกอย่างเงี้ยแล้วถามว่าวันนี้นะครับระยะเวลาที่ร้านค้ารับมานะครับรับ Digital Wallet มารับมา ไอ้รับเงินตรงโครงการเนี้ยรับมาแต่มันใช้ไม่ได้ครับมันก็ต้องเอาไปใช้ในนะครับโครงการใน Digital Wallet หรือเปล่าคำถามคืออย่างที่ผมตั้งคำถามเอาไว้ว่ามันเอาไปจ่ายค่างวดรถได้หรือเปล่าเอาไปจ่ายค่าเทอมได้หรือเปล่าเอาไปจ่ายค่าผ่อนบัตรเครดิตได้หรือเปล่าเอาไปจ่ายค่าหนี้สินธนาคารได้หรือเปล่าถ้าเอาไปจ่ายได้นะครับอันนี้มันก็จะดีแต่สำคัญคือถ้ามันยังจ่ายไม่ได้ล่ะแล้วมันต้องรอ6เดือนล่ะ ถึงจะไปถอนแล้วเปลี่ยนเป็นเงินสดล่ะ สมมุติว่าเฮ้ยต้องรอให้จบโครงการก่อนร้านค้าถึงจะเอาไปเปลี่ยนได้เอาไปเปลี่ยนเป็นเงินสดได้ อันนี้ก็หรือสรุปแล้วหลังจาก เอาไปเปลี่ยนไม่ได้เอาไปเปลี่ยนเป็นเงินสดไม่ได้แล้วเงินมันจะหมุนเวียนอยู่ตรงนั้นมันก็คงจะเป็นไปไม่ได้ยังไงก็ต้องเปลี่ยนเป็นเงินสด ยังไงก็ต้องเปลี่ยนเป็นเงินสดในอนาคตแต่ว่าชุดแรกนะครับตามที่เริ่มโครงการเนี่ยนะครับรัฐไม่จำเป็นต้องมีเงินนะครับในคลังจะมีเงินหรือไม่มีเงินอันนี้มันไม่เป็นไรครับเพราะเติมแต่ตัวเลขเข้าไปแต่หลังจากจบโครงการแล้วถ้าต้องเอาเงินดิจิตอลที่เป็นตัวเลขมาเปลี่ยนเป็นเงินปกติเนี่ยแหละครับอันนี้รัฐจะต้องมีเงินและเงินนั้นไปเอามาจากไหนอันนี้เราก็คงต้องว่ากันไปนะครับเดินหน้ากันต่อไปครับคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยคดีที่ผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับส่งคำร้องให้พิจารณาว่าการนะครับเสนอชื่อบุคคลซึ่งสมควรได้รับการแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับให้รัฐสภาพิจารณาให้ความเห็นชอบในรอบที่2เป็นญัตติทั่วไปต้องห้ามนำญัตติซ้ำอีกตามข้อบังคับนะครับการประชุมรัฐสภาพ.ศ. 2563เนี่ย ข้อที่41ขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญมาตรานะครับ272หรือไม่นั้นสรุปความสั้นๆได้ดังนี้นะครับผู้ร้องไม่ใช่บุคคลที่ถูกละเมิดสิทธิ์หรือเสรีภาพโดยตรงไม่อาจใช้สิทธิ์ยื่นคำร้องได้ตามศาลรัฐธรรมนูญ ศาลรัฐธรรมนูญมีมติเป็นเอกฉันท์เนี่ยมีคำสั่งไม่รับคำร้องไว้พิจารณานะครับวินิจฉัยเมื่อมีคำสั่งไม่รับคำร้องไว้พิจารณาแล้วคำขออื่นๆเนี่ยครับย่อมเป็นอันตกไปคำขออื่นก็คือให้ระงับการเลือกนายกรัฐมนตรีไว้ก่อนก็ต้องรอดูครับว่าหลังจากนี้นะครับพิธา ลิ้มเจริญรัตน์และพรรคก้าวไกลจะใช้ช่องทางนะครับทางเล่นเกมดึงเรื่องด้วยการร้องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยอีกครั้งหรือไม่เพราะเป็นผู้ถูกละเมิดสิทธิ์โดยตรงนะครับถ้ายื่นไวนะครับการโหวตนายกรอบใหม่จะมีขึ้นวันที่22สิงหาก็น่าจะเหมือนคราวที่แล้วคือเสนอชื่อเดียวนะครับก็ต้องบอกก่อนว่าจากข้อมูลข่าวที่ออกมานะครับคุณพิธาและก็พรรคก้าวไกลยืนยันแล้วนะครับว่าจะไม่ทำการ ยื่นกับศาลรัฐธรรมนูญแต่จะนะครับใช้สภานะครับเป็นการแก้ไขนะครับเพราะว่าปัญหานี้เกิดขึ้นที่สภาก็จะต้องใช้สภาเป็นการแก้ไขก็ต้องรอดูนะครับว่าวันที่22นี้ตามที่ ประธานสภาหรือคุณวันนอร์เนี่ยก็ได้บอกแล้วว่าจะมีการทบทวนเรื่องนี้ก็คงจะต้องรอดูนะครับ เสนอชื่อเดียวนะครับพรรคเพื่อไทยเนี่ยเสนอชื่อเศรษฐาทวีสินหากไม่มีอะไรผิดพลาดอุ๊งอิ๊งไปเจอทักษิณที่ดูไบแล้วไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนายกรัฐมนตรีคนที่30ของประเทศไทยคือนายเศรษฐาทวีสินพูดถึงทักษิณเข้ามาเกี่ยวข้องกับการตั้งรัฐบาลแบบไม่เกรงใจใคร คำให้สัมภาษณ์ของ PPTV นะครับของเดชอิศขาวทองรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์มัดทักษิณได้อยู่เหมือนกันก็ข่าวที่บอกว่าไปเจอทักษิณที่ฮ่องกงนั่นแหละครับเจอครับซึ่งก่อนหน้านี้ที่ผมไม่อยากออกมาพูดเพราะกลัวว่าท่านทักษิณหรือใครก็ตามจะเสียหายซึ่งนายทักษิณสนิทสนมกับผมเป็นการส่วนตัวเพราะผมเคยลงสมัครพรรคไทยรักไทยนะครับปี 2548 ซึ่งผมก็ไม่ได้มีความแค้นส่วนตัวกับใครอยู่แล้ว บอกตรงๆว่าไม่ได้มีดีลเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลแต่ท่านถามผมว่าหลักของ พรรคประชาธิปัตย์เอาอย่างไงนะครับก็คือพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยจะเอาอย่างไรนะครับผมก็นะครับพูดว่าถ้ามีแกนนำนะครับนำเทียบเชิญมาไม่ว่าพรรคไหนก็ต้องมีการประชุมร่วมระหว่างกรรมการบริหารพรรคกับสสมติว่าอย่างไรประชาธิปัตย์ต้องยืนยันตามมตินั้น หากใครรับมติไม่ได้ก็ต้องลาออกจากการเป็นสสนะครับ ก็มีครับ นะครับแกก็พูดในเชิงนะครับเชิงเล่นเชิงจริงว่าชายหมดเวลาความขัดแย้งแล้วนะครับฟังขัดแย้งแล้วเรามาช่วยกันพัฒนาประเทศดีฝ่าผมดูดวงแล้วดวงคุณกำลังขึ้นกำลังมาแรงน่าจะช่วยเหลือประเทศชาติได้นั่นคือสิ่งที่คุยกับนายกทักษิณนั่นคือสิ่งที่คุยกันก็คือมีการคุยกันในพูดในเชิงเรื่องเชิงจริงนะครับ ก็ลองถอดความดูว่าทักษิณมีอิทธิพลต่อการจัดตั้งรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยหรือไม่สมควรยุบพรรคเพื่อไทยหรือไม่และถ้าประชาธิปัตย์ร่วมรัฐบาลก็แสดงว่าดวงนะครับเดชอิสนะครับกำลังขึ้นจริงๆแต่ดวงของพรรคประชาธิปัตย์น่าจะสาหัสนักข่าวประจำทำเนียบรัฐบาลนะครับก็น่าจะตีเหลือเกินเจอหน้าลุงตู่นะครับเป็นต้องถามมีอะไรแนะนำพีรพันธ์สารีรัฐวิภาคนะครับรวมไทยสร้างชาติเรื่อง ร่วมรัฐบาลหรือไม่ ขืนตอบว่ามีเดี๋ยวก็เป็นเรื่องลุงตู่เป็นคนนอกแล้วนะครับลาออกจากสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติมาร่วมเดือนแล้วจะแนะนำนู่นแนะนำนี่ไม่ได้เดี๋ยวก็มีนักร้องไปร้องนะครับยุบพรรคเพราะครอบงำพรรครวมไทยสร้างชาติมันจะยุ่งเอานะครับ ครับเขาแบ่งเค้กกันแล้วและต้องจบก่อนวันโหวตนายกรัฐมนตรีไม่งั้นคุยกันไม่รู้เรื่องแน่นอน เรื่องเก้าอี้รัฐมนตรีตอนนี้ก็ฝุ่นตลบนะครับแต่ดูนะครับตามนโยบายของแต่ละพรรคการเมืองแล้วเพื่อไทยคงจะต้องยึดกระทรวงหลักๆเอาไว้หนึ่งในนั้นก็คือกระทรวงการคลังก็ต้องเน้นนะครับกระทรวงนี้เพราะมา นะครับแม่แน่นนะครับนโยบายนะครับ ที่ต้องเน้นกระทรวงนี้เพราะมาแน่ๆก็คือนโยบายเงิน Digital Wallet นะครับแจกหัวละ 10,000 บาทนะครับคนไทยเนี่ยอายุ 16 ปีขึ้นไปจะได้รับทุกคนใช้จ่ายในรัศมี 4 กิโลเมตร ใช้ให้หมดภายในระยะเวลา 6 เดือนมีคนยิ้มกิ่มกันเยอะมากครับต้นปีรับทรัพย์ก้อนโตแต่ขอให้รับรู้โดยทั่วกันพรรคเพื่อไทยยังไม่เคยพูดสักคำนะครับว่าเอาเงินมาจากไหนยังไม่เคยพูดนะครับว่าเอาเงินมาจากไหนทบทวนกันอีกครั้งนโยบายนี้ใช้เงินสูงถึง 500,000 ล้านบาท นึกถึงช่วงหาเสียงเลือกตั้งนะครับพรรคที่กำลังนะครับจะเข้ามาเป็นรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทยในขณะนี้ไม่ว่าจะเป็นภูมิใจไทยชาติไทยพัฒนาพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติล้วนตั้งคำถามตรงกันเอาเงินมาจากไหนนะครับไม่ทราบว่าตอนนี้ยังตั้งคำถามเดิมกันอยู่หรือเปล่านะครับเพราะตอนนั้นนะครับตอนที่ยังหาเสียงเนี่ยนะครับก็ยังตั้งคำถามกับพรรคเพื่อไทยแต่ตอนเนี้ย มาจับมือรวมกับพรรคเพื่อไทยแล้วเนี่ยยังตั้งคำถามเดิมกันอยู่หรือเปล่าหรือว่าก็ปล่อยเพื่อไทยไปหรือยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันหรือว่ามันแก้เพื่อไทยที่เงินดิจิตอลตอนนี้มันเพื่อการหาเสียงเพื่อจัดตั้งรัฐบาลหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับมีแนวคิดจะบอกให้พรรคเพื่อไทยล้มเลิกความคิดหรือไม่นะครับตามกติกาก็คงรู้กันอยู่นะครับว่าเพราะหากผิดพลาดขึ้นมานะครับคณะรัฐมนตรีต้องรับผิดชอบร่วมกันหากพรรคเพื่อไทยยืนการไม่ถอยสิ่งแรกที่ต้องบอกประชาชนก็คือเอาเงินมาจากไหนนะครับถ้าไม่กู้นะครับจะเฉือนเม็ดเงินจากส่วนไหนถ้ากู้ตรงนี้สำคัญมากเพราะงบประมาณปี 2567 จะขาดดุลกว่า1ล้านล้านบาท ฐานะนะครับทางการคลังตกอยู่ในความเสี่ยงไหนๆก็ร่วมรัฐบาลกับพลังประชารัฐแล้วถ้าจะต้องแจกกันจริงๆก็เอาคนละครึ่งมาปัดฝุ่น แจกผ่านแอปกระเป๋าตังค์ไม่ต้องกู้สูงถึง5แสนล้านนะครับเอาเงินงบประมาณปกติสัก2หรือ3หมื่นล้านเนี่ยก็น่าจะเพียงพอต่อการกระตุ้นเศรษฐกิจแบบสมน้ำสมเนื้อแล้ว ภาวะเศรษฐกิจปัจจุบันไม่ได้วิกฤตนะครับภาวะเศรษฐกิจปัจจุบันไม่ได้วิกฤต ไม่มีความจำเป็นเลยที่ต้องทุ่มงบนะครับ5แสนล้านละเลงกันให้หมดภายในระยะเวลา6เดือน อย่าเอาความรู้สึกตอนเป็นฝ่ายค้านที่โจมตีรัฐบาลลุงตู่ว่าทำเศรษฐกิจพังประเทศอยู่ในภาวะวิกฤตประชาชนกำลังจะอดอยาก กลับใจซะเถอะครับกลับใจเหมือนตอนที่บอกว่าไล่หนูตีงูเห่าเป็นแค่การหาเสียง แต่หาเสียงจบก็จบกันตอนนี้การท่องเที่ยวไทยบูมอย่างหนักต้องขอบคุณรัฐบาลลุงตู่เขานะครับเพราะนะครับกว่าจะมาจนถึงวันนี้เพื่อไทยถูกด่าไปไม่รู้เท่าไหร่ ไอ้พวกนะครับทหารมันบริหารประเทศไม่เป็นหรอก วันนี้ก็เห็นอยู่แล้วนักท่องเที่ยวนะครับมากองกันอยู่ในกรุงเทพเป็นอันดับหนึ่งของโลกนี่คือสารตั้งต้นให้รัฐบาลเพื่อไทยเอาไปต่อยอดหมดยุคทำประเทศเจ๊งแบบจำนำข้าวแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นการวิเคราะห์นะครับจากนะครับ เพจนะครับก็คือจากข้อมูลข่าวของ เรียกว่าอะไรเป็นข่าวเปลวสีเงินนะครับเปลวสีเงินโดยนะครับผักกาดหอมนะครับก็ข้อมูลจากเปลวสีเงินโดยผักกาดหอมเนี่ยก็ได้มีการวิเคราะห์เอาไว้แบบนี้ว่าเฮ้ยมันจะเป็นยังไงและเงินตรงนี้เอามาจากไหนและที่สำคัญก็คือว่า ได้ตั้งคำถามเอาไว้ว่า พรรคที่มาร่วมรัฐบาลตอนนี้ตอนที่หาเสียงนะครับว่าแต่ละพรรคเนี่ยก็ยิงคำถามไปที่พรรคเพื่อไทยว่า เอาเงินมาจากไหน กับโครงการนี้นโยบายนี้ซึ่งแน่นอนครับนโยบายนี้ต้องใช้เงินถึง500,000อย่างที่บอกว่าวันนี้นะครับถ้าเราจะดูจริงๆก็คือตอนจุดเริ่มต้นน่ะยังไม่ต้องใช้เงิน นะ500,000 ล้านเพราะเอาแต่ตัวเลขใส่เข้าไปในระบบบล็อกเชนอะไรของเขานะครับไปใส่ในแอปแอปนึงนะพูดกันง่ายๆแบบภาษาชาวบ้านไปใส่ในแอปนึงแล้วก็เอาแอปนี้ไปใช้กันนะครับมีค่าเปรียบเสมือนเงินแต่สุดท้ายแล้วน่ะมันก็ต้องถอนเงินเข้าไปสู่ระบบนะครับก็คือถอนไอ้เงิน Digital Wallet เข้าไปสู่ระบบเป็นเงินจริง ทีนี้ถ้าถอนเป็นเงินจริงเนี่ยมันต้องใช้เงินยังไงก็ต้องใช้ทั้งหมดถ้าเงินออกไป500,000 ล้านมันก็ต้องตีกลับเข้ามา500,000 ล้านแต่บอกว่าเฮ้ย ที่ตีกลับมาเนี่ยมันก็จะลดเรื่องของภาษีเรื่องนู่นเรื่องนี้ออกไปเนี่ยคำถามคือ ปัญหามันจะไปตกอยู่กับร้านค้าที่ผมบอกว่าที่ผมตั้งข้อสังเกตว่าประชาชนอย่างเราเนี่ยนะครับรับมา 10,000 บาทไม่มีปัญหาแล้วครับใช้หมด 10,000 บาทก็ใช้ก็ไปซื้อข้าวซื้อของเราก็ได้ข้าวเราของมาส่วนเงินนี้จะไปไหนก็ช่างนะครับก็ไปหาร้านค้าไปหาอะไรเสร็จเรียบร้อยแต่ร้านค้าเขาเนี่ยแหละครับร้านค้าเนี่ยจะต้องเอาเงินมาใส่ระบบแน่นอนครับเขาก็บอกว่าเฮ้ยร้านค้าน่ะก็เอาเงินเนี่ยในที่จ่ายเนี่ยนะครับ Digital Wallet เนี่ยนะครับก็ไปซื้อของมาขายต่อคำถามคือวันนี้เราลองนึกถึงหลักของความเป็นจริงว่าร้านค้าร้านหนึ่งเวลาเขาขายของเขาจะมีต้นทุนเอาต้นทุนไปซื้อแล้วเอากำไรไปทำอย่างอื่นเอากำไรไปทำอย่างอื่นคำถามว่าวันนี้เมื่อได้เงินนะครับจาก Digital Wallet ไปแล้วแล้วกำไรไปทำอย่างอื่นคำว่าไปทำอย่างอื่นของเขาเนี่ยคือถ้าเราพูดถึงชีวิตประจำวันเลยตามแม่ค้าประจำวันเนี่ย ก็1เดือนเนี่ยเขาก็จะเก็บเงินก็คือขายของเอากำไรก็เก็บไว้เก็บไว้เอาไว้อะไรจ่ายค่าผ่อนบ้านค่าผ่อนรถค่าลูกค่าอะไรก็แล้วแต่สารพัดสารเพ คำถามคือ เงิน Digital Wallet เอาไปผ่อนบ้านได้ไหมเอาไปผ่อนรถได้ไหมเอาไปจ่าย ค่าเล่าเรียนได้ไหม เอาไปจ่ายเหล่านี้ได้ไหม ถ้าไปจ่ายได้มันก็ดีและที่สำคัญคำว่า4กิโลเมตรเนี่ยมันเฉพาะประชาชนหรือร้านค้าด้วย ถ้าร้านค้าเอาไปใช้เกินระยะ4กิโลเนี่ยผมว่ามีปัญหาแน่เพราะร้านค้าเวลาที่เขาไปซื้อของเนี่ยนะครับมาเขาเป็นร้านค้าโชห่วยธรรมดาสมมุติว่าเป็นร้านโชห่วยธรรมดาหรือเป็นร้านอาหารหรือเป็นอะไรกับร้านอะไรพวกนี้เขาก็ต้องไปซื้อวัตถุดิบซึ่งวัตถุดิบส่วนใหญ่นะครับแน่นอนครับเขาไม่ได้ซื้ออยู่รอบๆบ้านเขาก็ต้องไปซื้อไกลออกไป ไกลออกไปซึ่งระยะเนี่ยที่ผมเอาอย่างที่ผมอยู่เองเนี่ยผมก็ยังเห็นเนี่ยว่าร้านค้าไปซื้ออย่างที่ผมอยู่เนี่ยเขาก็ไปซื้อที่ตลาดเขาเรียกว่าเป็นตลาดเมืองใหม่หรือตลาดนู้นตลาดนี้ถูกต้องไหมฮะก็คือเท่ากับว่าห่างจากตัวเขาไปเกิน4กิโล เมื่อเกิน4กิโลเขาใช้ได้ไหม ก็คำถามอีกนะครับผมบอกเลยว่าเรื่องนี้นะครับ ดูเวลาคิดอ่ะมันง่ายแต่เวลาปฏิบัติจริงๆอ่ะมันยากนะมันไม่ได้ปฏิบัติกันง่ายๆนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือลองคิดดูว่าร้านค้าเองถ้ารับเงิน Digital Wallet มาแล้ว แล้วไม่สามารถจะแปลงเป็นเงินปกติได้ ไม่สามารถแปลงเป็นเงินปกติได้นั่นก็คืออีก6เดือนนะเท่ากับว่าเขาต้องจ่ายเงินคำถามคือเขาเอาเงิน Digital Wallet เนี่ย ไปจ่ายให้กับลูกน้องเขาได้ไหม ไปจ่ายเป็นเงินเดือนลูกน้องได้ไหม เพราะยังไงมันก็ต้องใช้ให้หมดภายใน6เดือนถ้าไม่หมด6เดือนเนี่ยถ้าตามเงี้ยทั้ง6เดือนเนี่ยใช้ไม่หมดก็ต้องอะไรครับ ก็ต้อง เขาเรียกอะไรหมดไปถูกต้องไหมคำถามคือถ้าร้านค้าเอาเงิน Digital Wallet ไปจ่ายให้ลูกน้องแล้วลูกน้องก็ต้องเอาไปจ่าย ค่าผ่อนรถ ค่าเช่าบ้านค่านู่นค่านี่จ่ายได้ไหมอีกโอ้โหผมบอกเลยว่า ปัญหาเหมือนกันนะครับอย่าไปพูดถึงว่าไปเอาเงินมาจากไหนก่อนนะเอาแค่ตรงนี้ก่อนเราก็ยังเห็นปัญหาแล้วมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ